หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้นะครับ เรามาอยู่ที่ห้างร้าง เป็นห้างที่ปิดตาย วันนี้นะครับ เราจะมาล่าท้าผีกัน ที่นี่เขาว่ากันว่ามีผีอยู่หลายตัวมากๆ ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นใต้ดินนะครับ ชั้นจอดรถ เราลองออกไปดูซิน้องไบร์ทว่าวันนี้เราจะเจอไหมอุ้ย ทุกคน ที่นี่เป็นตึกร้างจริง ๆ ด้วย ไม่มีแม้กระทั่งรถจอดสักคันเลยอ่ะ ใช่ไหมบิง โห น้องบิงไม่ต้องกลัวนะ พ่อแบงค์จะอยู่กับบิงเอง มาพ่อใส่หูฟังให้ ตอนนี้นะครับ น้องบิงก็เข้ามาในแมปนี้ละ ตอนนี้น้องไบร์ทเดินอยู่ที่ชั้นใต้ดินอยู่ ระหว่างทางเราก็จะมองให้ดีนะไบร์ทเฮ้ย ตรงนั้นเหมือนเห็นแวบๆ เป็นผีหน้าใหญ่ ตอนนี้เฮ้ย เปิดแล้ว มันเปิดแล้ว มันเปิดแล้ว เร็ว เร็ว เฮ้ย ประตูมันเปิด มันเข้ามาไหม
ไหนอะผี
ผีเข้ามาไหม นั่นไง
นั่นไง
เห็นแล้ว นั่นไง สองตัว มีผีสองตัว
ผีตานี่ไงผี
ผีหน้าขาวผีหน้าขาวกับผีตาโบ หูนี่บิงนี่นะ ใช่ไหม
เฮ้ยมีผีอะไรอะผี
หูตอนนี้เจอ แล้ว มีอีกตัวหนึ่งเหรอ
ใช่ผีอะไรเนี่ย
หูผีหน้าแดง ทุกคน
มันมาแล้ว
มาเยอะไปหมดเลย มาใกล้พ่อเราแล้ว เข้ามาใกล้แล้ว โอ้โห
ตัวอะไรอะ
ใหญ่มาก ใหญ่มาก
เฮ้ยอุ้ย
อุ้ย เมื่อกี้เหมือนเขาแวบเข้ามา ประตูพังเลยครับทุกคน
แอะ
โหประตูหักเลยอ่ะ
มาดูซ่อมแล้ว
อุ้ยมันไปแล้วไบร์ทไปแล้ว เฮ้ยทุกคนพ่อแบงค์ว่าเราต้องหนีไปอยู่ข้างบนกันดีกว่า
ไม่ได้ขึ้นไม่ได้
ขึ้นได้ พ่อแบงค์จำได้แล้ว มันมีทางขึ้นอยู่ที่ห้างเนี้ย ไปน้องไบร์ทครับ เราไปหาทางต่อไปกันดีกว่า พ่อแบงค์คิดว่าเราจะต้องออกจากที่นี่ให้ได้ มาตามกันมาครับ
ไหม
ตอนนี้นะครับเราเดินไปแล้ว โอ้ตอนนี้มีผีฟันแหลมด้วย ตอนนี้ไบร์ทขึ้นมาแล้วครับ ตรงนี้เป็นบันไดเลื่อน เรารีบขึ้นบันไดเลื่อนเลยครับ โอ้เราขึ้นมาแล้วครับทุกคน โอ้ เฮ้ยข้างบนนี้ก็มีอีกอ่ะเฮ้ย เฮ้ย ไบร์ทเป็นไร
เราตาย
น้องไบร์ทโดนกำจัดครับทุกคน
บิงอยู่ไหน
เฮ้ยตอนที่เรา
ตายเหมือนกัน
ขึ้นไปข้างบนน่ะ เราก็เจออีกเหรอ นี่พ่อแบงค์เจอร้านขายหนังสืออ่ะ เดี๋ยวเรามาใหม่ เราต้องรีบวิ่งเข้าไปในร้านขายหนังสือ บิง
ไม่อยากไปแล้วว่าหนูตายอยู่
งั้นบิงรออยู่ข้างล่างไหมโอ้ยพี่ไบร์ทไปละพี่ไบร์ทไป
เอา
พี่ไบร์ทระวัง ไบร์ทระวัง ไบร์ทหลบให้ทัน ขึ้นไป ขึ้นไป เข้าไปในร้านนี้แหละ เข้าไปเลย โอเค โห ตรงนี้ ตอนนี้นะครับ น้องไบร์ทหลบมาแอบที่ร้านขายน้ำ โอ้เปิดไฟฉายด้วยไบร์ท ไบร์ทมันเข้ามา มันเข้ามาในร้านขายน้ำ โอเค ไบร์ทอยู่เฉยๆ แอบไว้ แอบไว้ไบร์ท โอ้โหมันเห็นเรา
เนี่ยตัวนี้มัน
โอ้ทุกคนร้านขายน้ำไม่รอด
อ้าว เอ้ย
เฮ้ยทุกคนตอนนี้ไบร์ทมาเกิดที่ไหนอะ
หนูไม่อยากหนู ไม่ชอบอยู่ที่นี่เลยอ่ะ
ไบร์ทมาเกิดในห้องน้ำเหรอ
ไม่ชอบอยู่ที่นี่เลย
ตอนนี้นะครับน้องไบร์ทมาเกิดอยู่ที่ชักโครกแล้วเฮ้ยยังไงไบร์ทพ่อเจอร้านขายหนังสือ ไป เราไปร้านขายหนังสือกัน
ไหนอ่ะ
นี่ข้างนี้เข้าไปเข้าไป ร้านนี้แหละร้านขายหนังสือหลบอยู่นี่อุ้ยไอ้หนูมาอีกแล้วไบร์ทอยู่เฉย ไบร์ทอยู่เฉยผีหนูมันมาเห็นหนีออกไบร์ทหนีออกเร็ว
ไม่
ไบร์ทหนีออก ผีหนูมันเห็นพวกเรา เดี๋ยวเราไปร้านแมคโดนัลล์กันไป ที่นั่นมีจุดแอบอยู่เฮ้ย
เฮ้ย ไฟดับ
ไฟดับแล้ว
ไฟไม่ได้
blackout แล้วทุกคน เราต้องอยู่ในนี้ก่อนเปิดไฟฉายไว้ไบร์ททุกคนตอนนี้ที่ห้างร้างไฟดับ
ทำไมเพื่อนคนนี้ไม่ขยับเลยอ่ะ
เพื่อนคนนั้นยืน หรือว่าเพื่อนคนนั้นเห็นอะไร เพื่อนคนนั้นต้องยืนเห็นอะไรแน่ๆเลยอะหรือว่าเราจะไปซ่อมไฟกัน
ไม่เอาอ่ะ
เราไปหาสวิตช์ไฟไหม
ตอนนี้มีเพื่อนหาไปเลยได้สองเหลืออีกสาม
อ๋อเราต้องหาสวิตช์ไฟให้ได้5 อันเหรอ โอเค
เฮ้
อุ้ยไฟมาแล้วตอนนี้ไฟมาแล้วครับไฟกลับมาเป็นปกติแล้ว
เฮ้ย
งั้นเราจะต้องไปร้านแมคโดนัลล์ให้ได้ปะไป อุ้ยร้านทำฟันนี่แมคโดนัลล์ใช่ไหมเข้าไปเข้าไปเข้าไป ใช่ไหมโหนี่มันเป็นแบบร้านที่ปิดตายไปแล้วอะนั่นไง
มันไม่กล้าจะหนีมันรอ
โอ้โห ที่ร้านนี้เราไม่รอดนะครับแสดงว่ามันเป็นร้านเราเข้าร้านผิดแน่ๆเลยไบร์ทเราเจอทางขึ้นแล้วไบร์ท ขึ้นไปทางนี้ก่อน โอ้ยมืดมืดทุกคนครับ เราจะหาที่หลบไม่เจอเลยอะไปทางไหนดีมันเริ่มเห็นไบร์ทกันแล้วนะวิ่งวิ่งเร็ววิ่งวิ่งมันตามเปล่าไม่ตามไม่ตาม โอ้ตอนนี้เราเข้ามาในรูนี้แล้ว
ไหนอะ ไปกลัว
นี่ไงนี่ไงบิงอยู่นี่
พิงออกมา
บิงเดี๋ยวเราเจอกันนะอุ้ยตอนนี้เราโดนประตูปิดกั้นเราอยู่ ระหว่างน้องบิงกับน้องไบร์ทแต่ว่าไม่เป็นไรน้องบิงอยู่ในนั้นไปก่อนเดี๋ยวประตูมันเปิดเดี๋ยวเราค่อยมาออกมาหากันไปทางไหนไบร์ทไปทางไหนเราจะขึ้นแมงนี้เหรอ
หนูไม่ไป
เร็วขึ้นมาทางนี้
หนูไม่ไป
เราต้องขึ้นไปชั้น2ก่อน โอเคโอเค
นี่ไง
มันตามมา มันตามมา
เดี๋ยวเราวิ่งหนี
ไปทางไหน ชั้นนี้มีทางออกไหม
ไม่มี
เฮ้ยห้องนี้ห้องอะไรอ่ะห้องครัวเหรอ เฮ้ยเราเจอห้องเทคอะห้องไฟเทคไว้เปิดไฟไว้เปิดไฟฉาย
ทำไมอ่ะ
ส่องนี้มันมีอะไรอีก โหมีลำโพง ห้องนี้น่าจะเป็นห้องที่เอาไว้สำหรับจัดงานเลี้ยงมีประตูอะ
ไม่เอาอ่ะ
เพื่อจะออกได้ เข้าไป
ไม่เอาหนูกลัวข้างในกลัว
มาเข้าไปให้ ตอนนี้นะครับเราเหมือนจะเจอทางออกแล้ว โหห้องนี้มันเป็นทางมืดอะ เฮ้ยเราเจอทางออกแล้วปะเนี่ย เฮ้ยมันไปไหนอะ เฮ้ยมันลงมาชั้นนี้เหรอ
ไปไม่ได้
ตรงนี้อะ อุ้ยมันเป็นห้องเก่าอ่ะ
ใช่เหรอ
บิงอยู่ห้องนี้หรือเปล่าบิงออกมายืนหน้าห้องหน่อย
เข้าไปเข้าไป
นี่น้องบิ
พ่อ
งเราเจอน้องบิงแล้ว
ไปเอาอันนี้เดินในช่องอ่ะมันเดินออกเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ อุ้ยเรามาออกที่ใหม่แล้วเนี่ย เฮ้ยทางนี้เป็นทางออกหรือเปล่า
ไม่ใช่
เฮ้ยทุกคนเหมือนเราเจอทางออก้แล้ว
มันจะปิดแล ว พ่อ ประตูมันจะปิดแล้ว
ไปเดี๋ยวเรารีบกลับ
พ่อกลับทางนู้นทางนู้นทางนู้นไม่ใช่เหรอ
ทางไหน
กลับ
ทางไหนไบร์ทเร็วไบร์ทเดี๋ยวให้พ่อไปเหรอ หรือว่า อ๋อ พ่อไปผิดทาง ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเดี๋ยวพอเราเกิดมาใหม่เราก็มาเจอบิงแล้วใช่ไหมใช่บิงไหม อุ้ยเรามาอยู่อีกที่หนึ่งอะ ไม่ใช่ขึ้นนี่เจอแล้วเจอแล้ว ชั้นนี้แหละชั้นนี้แหละเข้าไปเข้าไปเข้าไป เข้าไปบิงบิงอยู่ไหม
บิง
บิง <laughs> เจอบิงแล้วบิงกระโดดลงมาบิงขึ้นมายืนข้างบนทำไมกระโดดลงมา
หนูกระโดดลงมาไม่ได้อ้าวนี่
บิงลงมาเร็ว ได้แล้วรีตอนนี้เราเจอบิงอีกแล้วหนูไปแอบไหนมาหนูมาอยู่ที่นี่เหรอ โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาหาน้องบิงเจอแล้วและที่สำคัญเราได้อยู่ด้วยกันแล้ว แต่ว่าตอนนี้เราหาทางออกจากตึกร้างตึกนี้ไม่ได้ ออกไม่ได้ครับตึกนี้ เราเล่นแล้วมันออกไม่ได้เราต้องแอบอยู่จุด safe zone อย่างเดียวเลย เดี๋ยวเราต้องขอตัวลาแค่นี้ก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้เจ้าน้องบิงน้องไบร์ทด้วยนะบ๊ายบาย